ก็สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด ก็ทุกคน นี่มาดูจุดอีกจุดหนึ่งที่จะทำไอ้ตอหม้อของไอ้รถวิ่งข้ามทุกคน ตอหม้อสะพานนะ ยกระดับทุกคน ก็เจาะหลุมมาถึงนี้แล้วไง เนี่ย ฝนก็จะตกพอฝนทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นู่น ก็เลยมาถ่ายคลิปมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน คือรถไฟก็จะวิ่งผ่านนี่ไง นี่ไง รถไฟเนี่ยจะวิ่งไปเห็นไหม เนี่ยจะวิ่งผ่านลอดไป ลอด ก็ทำไวทุกคน แป๊บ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 ไปไวแล้ว ฝนก็จะตกพอฝน ก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตทุกคนได้ชมกัน ชมคลิปกันนะ รถเจาะนะ เจาะหลุม เจาะหลุมเสาอะ หลุมเสาเข็มก็มาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้ก็รถเครนยกอะไรก็ไม่รู้ทุกคน นี่ไง นี่จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ไอ้ถุงขาวๆเนี่ย น่าจะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วทุกคน นู่น รถเครนเขายกอะไรก็ไม่รู้ รถเจาะก็อยู่ตรงนี้แล้วนะ เจาะหลุมก็อยู่ตรงนี้แล้วไง คนนะ รถเจาะก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว ก็ทำทางมาถึงตรงนี้แล้วไง น่าจะมีคนพักอยู่เนี่ยไหม เป็นแคมป์มาเห็นไหม น่ะ ฝนตก โอ้ย เห็นไหม มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเห็นไหม อากาศนี่ ก็จะปูนเททุกคนนะ จะปูนเท เทในหลุมทุกคน เนี่ย รถเจาะคันนี้อ่ะ เนี่ย เท นะ จะปูนเทไง มืดตึ๊ดตื้อเลยทุกคน ซูมให้ดูก่อน ฝนมาแล้วทุกคนนะ เนี่ย รถเจาะเนี่ย ดูทางรถเจาะเห็นไหม รถเจาะหลุม เนี่ยทางที่จะทำนี่ เนี่ย สร้างทางยกระดับเละตุ้มเป๊ะเลยทุกคน ก็แผ่นนะ ยกแผ่นทุกคนนะ เห็นไหม เครนยกแผ่นนะยกแผ่นลงไปนู่นนะเห็นไหม ก็มืดหน่อยนะทุกคนฝนมันจะตกไงนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นู่นนะ นี่เป็นทางไงเห็นไหมเละตุ้มเป้เลยเห็นไหม เละตุ้มเป้หมดเลย ทาง <laughs> ก็จะเป็นแผ่นรอง รถปูนทุกคน นะยกแผ่นรองรถปูนที่จะถอยขึ้นไปเทพื้นไงเทหลุมไง ต้องใช้รถเครนยกเห็นไหม โอ้โหคุณดู ทุกคนไอ้รถเจาะแน่เนี่ยทุกคนนี่เห็นไหม มายืนอยู่ตรงนี้รถเจาะเนี่ย นี่ ดูใกล้ๆทุกคนไม่เคยเห็นนะเราดูใกล้ๆเลยเห็นไหม เนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนเห็นไหม มาดูใกล้ๆทุกคนเห็นไหมรถเจาะ เขาใช้แผ่นรองเป็นแผ่นรองไง ใช้เป็นแผ่นรองนะเห็นไหม ใช้แผ่นรองคือให้รถปูนวิ่งไปเทโดยหลุมได้ไงหลุมที่เขาเจาะใช่ไหมตรงรถเครนเนี่ยที่จะทำเทตรงข้างทางกันอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมรถเครนปูแผ่นเหล็กไว้ ให้รถปูนเทได้ไงนี่เส้นของไอ้ ไปทางขอนแก่นอำเภอโพนทองนะคน ที่จะทำเป็นทาง ข้ามของไอ้รถวิ่งอ่ะทุกคนลอดสะพานอ่ะคนสะพานยกระดับของไอ้ ลอดทางไอ้รางรถไฟอ่ะ ขึ้นได้ไหมคนดูเอานะ มืดหน่อยทุกคนมันย้อนแสงมาเนี่ย ไหวไหมทุกคนปูนก็หนักกว่าปูน โอ้ได้ไปทุกคนเนาะโอ้ระดับนี้แล้ว ไอ้แผ่นรองอ่ะเอาลงมาแล้วทุกคน จะขึ้นได้ไหมปูนก็หนักกว่าปูนนะ ขึ้นไหวไหม มา เสีย ทางนั้นก็จะลงหินบักซ้ออยู่ทุกคน นี่รถเนี่ยคนเนี่ยรถเจาะเลยเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆของรถเจาะ <laughs> ก็ทำงานกัน 10 ล้อก็10 ล้อเห็นหนักเยอะนะ เห็นไหม เอาปูนเทลงไงเทในหลุมอะหลุมที่เจาะนะที่รถคันนี้ที่เจาะเนี่ยเป็นหลุมขึ้นมา10 ประมาณ10 กว่าเมตรน่ะที่เป็นข่าวที่ว่าคนงานทำทางรถไฟตกเลยทุกคนที่ ตกไปได้6 วัน 7 วันหรือเป็นอาทิตย์เนี่ยทุกคน กู้ร่างขึ้นมาแล้วไงนั่นแหละหลุมแบบนั้นแหละทุกคนเป็นหลุมที่เขาเจาะแล้วก็ตกกันแหละคนงานที่ตกที่เป็นข่าวแหละ เป็นข่าวก็ ที่ทำทางรถไฟนั่นแหละทุกคนเนี่ย ก็หลุมอย่างนี้แหละเนี่ยหลุมแบบนี้แหละเนี่ย10 กว่าเมตรเนี่ยคันนี้แหละเจาะเนี่ย คันเล็กๆนะทุกคนใหญ่จริงๆทุกคน เอาปูนเทลงนะเทลงเสาอะแหละคน เสาอะเสาที่เขาเจาะอะแหละเป็นเสาเข็มไง เสาที่ตั้งไง ไปพามาอัปเดตให้คุณได้ชมกัน ว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วไงก็เลยพามาอัปเดตกันนะ รถเครนก็ คอย standby ไงคอยช่วยอะยกไหล ไอ้ยกตัวนั้นน่ะไอ้ตัวที่เอาไว้เทลงหลุมอ่ะหย่อนไปในหลุมอ่ะมันจะเป็นตัวคล้ายเป็นวงกลมอ่ะหย่อนลงหลุมอ่ะทุกคน สายเนี่ยวิ่งรถก็วิ่งนะทุกคน ทางนู้นก็จะลงหินบักซ้อยอยู่นั่นไหมยังไม่เสร็จไงเนี่ยติดข้ามไปตอนนี้ช่วงมันเป็นฝนตกหนักฝนตกมา2-3 วันแล้วนะตกแรงจริงกลางคืนน่ะ ตกโอ้โหมันทางรถไฟทำยากคุณช่วงนี้ก็ฝนตกยากลำบากทำงานรถไฟอะนะใครทำทางรถไฟตอนนี้เละตุ้มเป๊ะหมดทุกคน แล้วก็น้ำเซาะข้างทางรถไฟด้วยที่ถมอ่ะ เห็นไอ้หัวหน้าโฟร์แมนเข้าไปยืนดูอยู่ทางนู้นอยู่ทางว่านบนทองน้อยอ่ะสูงๆอ่ะกัดเซาะมาเลยนะ น้ำไหลเป็นทางเป็นทางเซาะข้างทางรถไฟลงมาถึงทางรถไฟอ่ะทุกคน นั่นเนี่ย เละตุ้มเป๊ะเห็นไหม นะ ฝนไหมเนี่ยฝนอ่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยนะ เนี่ย เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ฝนก็จะตกเพราะฝนนะคนนะ อันนี้เขามาจอดล้างปูน เห็นไหม เละไปหมดเลยเห็นไหม นี่มันอะไรปูนขาวหรืออะไรเนี่ย เนี่ยรถไฟจะวิ่งมาเนี่ยเห็นไหม ลอดเนี่ยนี่ทำทาง ยกระดับไงยกระดับทางลอดรางรถไฟอ่ะทุกคน นะเนี่ย ก็ standby หมดแล้วนะเนี่ย รออย่างเดียว รอลงรางอย่างเดียวทุกคน หมดแล้วไหมเนี่ยอุปกรณ์เละหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ฝนตกมาทางเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยทุกคนไม่มีชิ้นดีเลยฝนตกใส่เละไปหมดเลย เนี่ยทำฝนมันยากอย่างนี้ทำหน้าฝนนะ ลำบากคุณ บอกเลยผมนั่นนี่เส้นอย่างนี้เนี่ยฝนฟ้ามาเห็นไหมทุกคนนะเนี่ยมันจะเอาอยู่แล้ว เนี่ยเขาเห็นไหมนี่ นี่ก็เพิ่งลงเนี่ย เขารอหมดแล้วลง standby หมดแล้วเห็นไหม ลงนู่นลงหินเรียบร้อยหมดแล้วนั่นเนี่ย ลูกเอกก็หมดเรียบร้อยนะเห็นไหมเนี่ย หินสองสีทุกคนนี่เป็นออกสีเทาๆนี่เป็นสีดำเนี่ย เห็นไหมอันนี้บักซอทุกคนเนี่ยตัวนี้เป็นบักซอเนี่ย แต่ตัวนี้นะเป็นหินไอ้อัคนีหรือหินแกรนิตหรือเปล่านะเนี่ยฝั่งนี้นะเนี่ย หินสองสีไงเห็นไหม หินสองสีทุกคนเขาลง มาถ่ายคลิปให้คนได้ชมกันนะมาอัปเดตทุกคนได้ชมกันนะผมว่าจะไปอัปเดตเดี๋ยว วันหลังดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมวันนี้ฝนมันจะตกแล้วเนี่ยเห็นไหม ผมต้องกลับแล้วโอ้ต้องเดินผมต้องขับรถไปทางนู้นน่ะนู่นมันออกไปนู่นแหละ ทะลุไปนู่น เดี๋ยววันหลังผมจะพาอัปเดตตรงที่ว่าเขาสร้างสะพานรางรถไฟอีกนะ โครงเหล็กช่องสองเอ ทางรางรถไฟยังไงก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองคนเด็กผู้อีสานให้ผมช่องหนึ่งช่องนี้ครับผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟและ ก็มีคลิปวัดผสมผสานกันไปทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างบางทีไง บางทีทางรถไฟก็ยังมาถ่ายบางทีก็ยังบางทีมันเป็นคล้ายๆแบบเก่านะทุกคนก็เลยหาคลิปเกี่ยวกับวัดให้คุณได้ชมกันด้วยยังไงก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองคนเด็กผู้อีสานให้ผมช่องถึงช่องนะครับผม แต่ก็อัปเดตการสร้างทางรถไฟจนเสร็จแล้วทุกคนให้คุณได้ชมกัน ฝากกดติดตามและขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องของช่องบ่าวพลทองโกลิดด้วยนะครับผมและฝากชมคลิปยาวของช่องบ่าวพลทองโกลิดด้วยนะครับผม ขอจบคลิปอยู่เท่านี้นะครับผมไงอ่ะ ฝนว่ามาได้ทุกคน นะก็จะได้กลับว่าจะแวะไปถ่ายคลิปตรงไหนก็สร้างทาง โค้ง สะพานทางรถไฟอีกจุดหนึ่งก็ มันจะฝนจะตกก่อนยังไงมันจะมาถ่ายไม่ได้ไง อากาศไหมหนุ่มคนเห็นไหม ชั้นบรรยากาศเนี่ยทุกคน น่ากลัวนะดำคำเมืองเลยเห็นไหม อ่ะขอจบคลิปเท่านี้แล้วครับผมเอาสวัสดีนะครับผม